สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้นำเสนอในหน่วยที่ 2 ก็คือในเรื่องของสิ่งมีชีวิตค่ะ เป็น EP 2 นะคะคือหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอทบทวนตอน EP 1 นะคะ ว่าส่วนประกอบของพืชดอกนั้นมีอะไรบ้างนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 5 ส่วนค่ะ นั่นก็คือรากนะคะ ลำต้น ใบ ดอก และผลค่ะ และขอแก้ไขค่ะ ดอกนะคะทำหน้าที่ในการล่อแมลงผสมเกสร และสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอนำเสนอคลิปวิดีโอการทดลองการลำเลียงน้ำในรากและลำต้นของพืชนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เราทราบกันไหมคะว่า รากและลำต้นของพืชทำหน้าที่อย่างไร เรามาสังเกตการทดลองต่อไปนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ ต้นพืช เช่น ต้นกระสังหรือต้นเทียน บีกเกอร์ หลอดหยด แท่งแก้วคน น้ำ สีผสมอาหารควรเป็นสีแดง เพราะจะสังเกตได้ง่าย วิธีทดลองนะคะ เตรียมน้ำสี โดยหยดน้ำสีผสมอาหารลงในบีกเกอร์ 2-3 หยด แล้วใส่น้ำพอประมาณ นำต้นพืชมาล้างรากให้สะอาด แช่ต้นพืช
เมื่อเราล้าง รากพืชให้สะอาดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก่อนที่จะนำมาแช่ในน้ำสีแดงนะคะ สังเกตเห็นรากของพืชจะมีสีขาวนะคะ ส่วนลำต้นของพืชชนิดนี้นะคะ ได้แก่ต้นเทียนกับต้นกระสังเนี่ย คุณสมบัติของมันก็คือต้นมันจะมีลักษณะค่อนข้างจะโปร่งใส เราสามารถที่จะมองเห็นโครงสร้างภายในของลำต้นได้บ้างนะคะ แล้วเราก็แช่ลงไปในน้ำสีแดงนะคะ
ลงในน้ำสีแดงในบีกเกอร์ แล้วตั้งทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณ 30 นาที สังเกตผลที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเป็นอย่างไร บันทึกผลการทดลองด้วยนะคะ จากการสังเกต จะเห็นว่าน้ำสีแดงจะค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้น จากรากไปยังส่วนต่างๆของพืช ผลจากการทดลอง รากทำหน้าที่ดูดน้ำด้วยกระบวนการออสโมซิส และธาตุอาหารต่างๆ ด้วยกระบวนการแพร่ไปยังส่วนต่างๆของพืช ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหาร โดยผ่านท่อลำเลียงน้ำต่อจากราก เพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของพืช นอกจากนี้ยังมีรากประเภทสะสมอาหาร เช่น มันแกว กระชาย มันเทศ มันสำปะหลัง หัวผักกาดหรือหัวไชเท้า แครอท ส่วนลำต้นที่ทำหน้าที่สะสมอาหาร เช่น ขมิ้น กระชาย ข่า ขิง เผือก และมันฝรั่งค่ะ
ค่ะ ก็จบลงนะคะสำหรับ วิดีโอการทดลองว่าการลำเลียงน้ำในรากและลำต้นของพืชเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปนะคะ จากภาพนะคะ จากภาพการทดลองเมื่อสักครู่นี้ จากคลิปวิดีโอเมื่อกี้นี้นะคะ คุณครูก็จับภาพมาให้สังเกตเมื่อ ทิ้งไว้ 30 นาที แล้วก็มาสังเกตว่ารากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร และลำต้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ จากการสังเกตก็พบว่าสีแดงใช่ไหมคะ รากที่ถูกแช่ไว้ 30 นาที โดยน้ำสีแดงเนี่ยก็จะมีสีแดง ส่วนที่ลำต้นเราก็จะมองเห็นเป็นเส้นสีแดงขึ้นไปตลอดลำต้นนะคะ จนกระทั่งถ้าเกิดเราแช่ต่อไปอีกประมาณสัก 15 นาทีเนี่ย เส้นสีแดงเนี้ยก็จะไปถึงที่ใบของพืชเลยนะคะ หากเรานำลำต้นของพืช ที่แช่ไว้นี้มาทำการผ่านะคะ ตัดนะคะ พูดตัดดีกว่าเนาะ นำมาตัดนะคะ ตามแนวยาวนะคะ เราก็จะได้ลักษณะเป็นแผ่น ดังนี้นะคะ ที่เมาส์ชี้นี้เนาะ แล้วเราก็จะสังเกตเห็นเส้นสีแดงนะคะ เป็นแถบอยู่ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ และถ้านำมาตัดเป็นภาพในแนวตามขวาง เราจะได้เป็นแผ่นกลมๆนะคะ จะเห็นว่าจุดสีแดงนี้จะเป็นกลุ่มนะคะ ที่อยู่รอบๆตรง ขอบแบบดังภาพนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูขอสรุปเลยนะคะว่ารากของพืชนะคะ มีหน้าที่ ดูดซึมน้ำและแร่ธาตุอาหารไปยังส่วนต่างๆของลำต้นนะคะ ส่วนลำต้นนะคะ ลำต้นมีหน้าที่อย่างไร ลำต้นก็มีหน้าที่ต่อจากราก นั่นก็คือมีหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุอาหารไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะ ลำเลียงน้ำไปสิ้นสุดที่ใบ ดังที่สังเกตได้จากพืชในการทดลองที่คลิปวิดีโอเมื่อกี้นี้ ถ้าเกิดเราทิ้งไว้นะคะ เส้นสีแดงนี้ก็จะไปถึงยังใบเลยนะคะ แสดงว่าการลำเลียงน้ำเนี่ยขึ้นไปสุดเลยที่ใบนะคะ และลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้นนะคะ นอกจากนี้ในท่อ ในลำต้นนะคะ ยังมีท่อหนึ่งที่ลำเลียงอาหารที่พืชสร้างนะคะ ไปยังส่วนต่างๆของพืชด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูถึงรายละเอียดนะคะ ของการลำเลียงน้ำและอาหารของลำต้นนะคะ พืชใช้รากดูดน้ำและแร่ธาตุจากดิน แล้วลำเลียงผ่านลำต้นและกิ่งไปยังส่วนต่างๆของพืช เพื่อให้พืชใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้นจากใบไปยังส่วนต่างๆของพืช ซึ่งช่องทางในการลำเลียงน้ำ แร่ธาตุ และอาหารของพืช เราเรียกว่าท่อลำเลียงนะคะ โดยจะประกอบไปด้วย2ส่วนนะคะ จากภาพตรงนี้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพตัดตามขวาง แต่ไม่ใช่ส่วนของลำต้นละค่ะ แต่เป็นส่วนของรากนะคะ รากที่ตัดมานี้เป็นของพืชใบเลี้ยงคู่ด้วยค่ะ มาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ และก็มาดูว่าท่อลำเลียงที่กล่าวถึง2ท่อ 2ประเภทนั้นคืออะไรนะคะ ประเภทแรกนะคะ หรือว่าท่อชนิดแรกเลย คือท่อลำเลียงน้ำค่ะ ท่อลำเลียงน้ำภาษาอังกฤษเขียนว่า XYLEM ไซเลมนะคะ เป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียงต่อกันเป็นท่อยาวตั้งแต่รากไปยังลำต้นกิ่งใบ ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุที่พืชดูดจากรากไปยังส่วนต่างๆของพืช และลำเลียงน้ำไปสู่ใบ เพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ กลุ่มท่อไซเลมถ้าเป็นรากของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ กลุ่มท่อไซเลมจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของสีแดงนะคะ เป็นลักษณะเป็นแฉก 4 แฉกตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นชนิดที่2นะคะ นั่นก็คือท่อลำเลียงอาหารค่ะ ภาษาอังกฤษเขียนว่า PHLOEM อ่านว่า phloem นะคะ เป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียงต่อกันเป็นท่อยาวแทรกอยู่คู่กับท่อลำเลียงน้ำ ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้นที่ใบ ซึ่งได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ลำเลียงเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ ท่อโฟลเอมนะคะ เป็นกลุ่มท่อตรงนี้ที่ทำเป็นสีเหลืองไว้นะคะ เรามาดูค่ะ รายละเอียดอีกทีนึงนะคะ มาดูภาพอีกทีนึงว่าท่อลำเลียงในลำต้นนะคะ ถ้าภาคตัดตามขวางจะมีลักษณะแบบไหนนะคะ ดูนะคะ อันนี้เป็นของลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว สังเกตว่าท่อจะอยู่เป็นกลุ่มกระจัดกระจายนะคะ กลุ่มที่เป็นสีค่อนข้างสีแดงๆน้ำเงินแดงๆค่ะ นักเรียนแดงๆดำๆนะคะ ก็คือกลุ่มท่อของที่เมาส์ชี้นะคะ เป็นกลุ่มท่อไซเลมหรือท่อลำเลียงน้ำนะคะ นี่คุณครูชี้นะคะ อยู่กระจายเต็มเลย แล้วก็ท่อลำเลียงอาหารนะคะ ก็จะอยู่เป็นจุดๆเหมือนกันนะคะ อยู่ใกล้เคียงกับท่อลำเลียงน้ำนะคะ ประมาณนี้นะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ มาดูฝั่งขวานี้บ้างนะคะ ฝั่งขวานี้นะคะ สังเกตว่ากลุ่มของท่อลำเลียงน้ำและลำเลียงอาหารจะเรียงอยู่ตามขอบของ ลำต้นเรียงอย่างเป็นระเบียบเลยนะคะ นักเรียนดูลักษณะคล้ายๆไข่ไก่ นะคะ ไข่ไก่ นะคะ ไข่ไก่ เนี่ยเรียงมาตรงนี้นะคะ มาดูค่ะ ภาพขยายของกลุ่มท่อ นะคะ อันนี้เป็นของในรากนะคะ ไม่ต้องดูแล้วนะคะ มาดูนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นของรากพืชนะคะ คุณครูว่ามันเป็นภาพของอันนี้นะคะนักเรียน เป็นภาพของลำต้น ตัวหนังสือนี้อาจจะพิมพ์ผิดอะค่ะ เพราะว่าคุณครูก็นำมาจาก เว็บไซต์ที่ค้นหาใน Google นะคะอันนี้เป็นกลุ่มท่อที่ขยายขึ้นมานะคะ เป็นของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ตรงข้างบนเห็นไหมคะ ที่ชี้อยู่ตรงนี้ที่เมาส์ชี้อยู่นะคะ ลักษณะเป็นท่อนะคะ เป็นแบบเขาวาดเวลาเป็นภาพตัดขวางเนาะ การเป็นท่อเนี่ย ความเป็นท่อมันก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นเซลล์กลมๆกลมๆอะค่ะ ว่าเป็น2มิติอะค่ะ มันก็เป็นแบบกลมๆนะ ตรงนี้เรียกว่าท่อโฟเอมนะคะ หรือท่อลำเลียงอาหาร ต่อไปข้างล่างอันนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ลักษณะของท่อมันจะใหญ่กว่าท่อลำเลียงอาหาร ตรงนี้เรียกว่าไซเลมนะคะ หรือท่อลำเลียงน้ำค่ะ ส่วนตรงกลางนี้ก็เป็นเนื้อเยื่อที่จะเจริญต่อมาเป็นท่อทั้งสองอย่างนี้นะคะ เรามาดูภาพตัดตามแนวยาวบ้างนะคะ ตามแนวยาวจะเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ การเรียงตัวที่เป็นระเบียบแบบนี้นะคะ ถ้าเราตัดไม้ตัดต้นไม้มาฟืบยาวลงมาอย่างนี้นะ ท่อที่เป็นท่อลำเลียงน้ำก็จะเป็นด้านที่อยู่ข้างในเห็นไหมคะ ด้านนี้ที่เมาส์ชี้นะคะ สีส้มอ่อนกว่าตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นท่อลำเลียงอาหารก็จะอยู่ด้านนอกตรงนี้นะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่ค่ะ ภาพด้านนี้เห็นไหมเมาส์ชี้มานะคะ มีสีแดงกับสีฟ้านะคะ กลุ่มท่อตรงนี้นะ สีฟ้าตรงนี้ก็จะแทนเป็นอะไรคะ เป็นกลุ่มของท่อลำเลียงน้ำไซเลมนะคะ ส่วนสีแดงตรงนี้เป็นกลุ่มท่อของกลุ่มท่อลำเลียงอาหารหรือว่าโฟเอมนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูท่อลำเลียงในรากพืชนะคะ ในรากพืช ภาพที่เห็นนี้นะคะ เป็นรากตัดภาพตัดตามขวางของรากพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ ลักษณะของกลุ่มท่อลำเลียงนะคะ จะอยู่ด้วยกันนะคะ แต่เราจะสังเกตเห็นว่ากลุ่มของท่อลำเลียงน้ำจะเรียงตัวเป็นแฉกนะคะ เป็นแฉกนี้ค่ะ สี่แฉกแบบนี้นะคะ ที่เราเห็นเป็นสีขาวๆตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ส่วนท่อลำเลียงอาหารก็จะอยู่ระหว่างแฉกนะคะ เป็นกลุ่มท่อสีฟ้าๆที่เมาส์ชี้อยู่ นะคะ ตรงนี้นะคะ พอเรามาขยายดูภาพนี้เลยเนาะ เห็นไหมคะ กลุ่มของท่อลำเลียงน้ำนี่ค่ะ นะคะ ที่ขอบสีแดงๆ แล้วก็วงกลมขาวๆเนี่ยแหละค่ะนะคะ เนี่ยนะ เป็นกลุ่มของท่อลำเลียงน้ำ ส่วนกลุ่มท่อลำเลียงอาหารนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นกลุ่มที่แบบ ถ้าเป็นท่อมันก็คือภาคต่ำก็จะรูปวาดกลมๆที่เป็นแสดงเซลล์นี้มันก็ทำไมคะ มันก็จะเล็กกว่าของท่อลำเลียงน้ำนะคะ เรามาดูของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวบ้าง อันนี้ในรากนะคะ รากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ตัดเป็นแนววงกลมแบบนี้นะคะ กลุ่มท่อไซเลมนักเรียนเห็นไหมที่เส้นสีดำชี้มานะคะ เนี่ยที่มีขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ ส่วนกลุ่มท่อลำเลียงอาหารนะคะ ก็เป็นกลุ่มท่อที่อยู่รวมกันนะคะ ตามที่ชี้นี้เลยนะคะ ถ้าเราจะมาเปรียบเทียบภาพกันนะคะ เปรียบเทียบภาพภาคตัดตามขวางของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่นะคะ อันนี้ในส่วนของรากนะคะ เพื่อให้เห็นความแตกต่าง ภาพด้านซ้าย อันนี้เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ ลักษณะเห็นไหม เป็นแฉกที่อยู่ตรงกลาง เห็นไหมคะ ส่วนภาพขวานะคะ เป็นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว กลุ่มท่อ สิ่งที่เห็นชัดเลย ท่อที่เห็นชัดก็จะเป็นท่อลำเลียงน้ำนะคะ เรียงกันเหมือน อยู่ตามแบบเป็นวงกลมอะค่ะ เป็นระเบียบอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นภาพวาดค่ะนักเรียน ส่วนใหญ่แล้วข้อสอบที่นักเรียนเจอก็จะเป็นภาพวาดนะคะ ภาพวาด อันนี้จะเป็นลำต้นนะคะ ภาพตัดตามขวางของลำต้นนะคะ ใบเลี้ยงคู่นะคะ ลักษณะนี่เห็นไหม กลุ่มท่อนะคะ ก็จะเรียงกันอย่างเป็นระเบียบอยู่รอบๆนะคะ ถ้าเราแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งของแต่ละกลุ่มท่อนะคะ ส่วนที่อยู่ด้านใน อันนี้ที่ระบายด้วยสีฟ้านะคะ ด้วยสีฟ้าตรงนี้ ก็จะเป็นกลุ่มท่อของอะไรคะ ท่อลำเลียงน้ำนะคะ หรือว่าไซเลมนะคะ ส่วนที่ระบายด้วยสีส้มนะคะ สีส้มหรือสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ ที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะคะ ทุกกลุ่มท่อเนี่ยนะคะ ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยนะ คือท่อลำเลียงอาหารนะคะ ต่อไปภาพด้านล่างค่ะ ภาพด้านล่างอันนี้คืออะไรคะ คือภาพตัดของลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ลักษณะมันก็จะเป็นกลุ่มนะคะ อยู่กันรวมกันเป็นกลุ่มนะคะ ซึ่งมีทั้งท่อ ลำเลียงอาหารที่ระบายด้วยสี ไข่ไข่ค่ะ ไข่ไข่ส้มๆอะค่ะ แล้วก็ท่อลำเลียงน้ำที่ระบายด้วยสีไข่ไข่ส้มๆนะคะ แล้วก็กลุ่มท่อของท่อโฟลเอมก็จะแทรกอยู่ระหว่างท่อลำเลียงอาหารที่เขาระบายแทนด้วยสีฟ้านะคะ มันจะรวมกันเป็นกลุ่มๆอยู่อย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นในรากพืชบ้างนะคะ ด้านบนอันนี้เป็นรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ลักษณะก็จะ อยู่เป็นกลุ่มอยู่เป็นกลุ่มค่ะ ท่อลำเลียงน้ำแทนด้วยสีดำนะคะ ที่ถูกแทนด้วยสีดำ ส่วนท่อลำเลียงอาหารก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ จะเรียงตัวกันเรียงเป็นวงกลมอยู่ตาม ขอบตรงนี้นะคะ มาดูใบเลี้ยงคู่บ้าง รากของใบเลี้ยงคู่นะคะ ท่อลำเลียงน้ำจะเป็นแฉกเห็นไหมคะ กลุ่มท่อจะเรียงตัวเป็นแฉก ส่วนท่อลำเลียงอาหารนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างแฉกนี้ที่ระบายด้วยสีฟ้า นะคะ ต่อไปค่ะ จะถึงเวลาคนเก่งแล้วนะคะ ใบงานค่ะ ลักษณะของใบงานที่นักเรียนจะต้องทำคือใบนี้นะคะ วิธีทำไม่ยากเลย ให้นักเรียนทำไม ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หน้าข้อความที่ตรงกับรูปที่กำหนดให้นะ มีตัวอย่างให้ดูด้วย อันนี้ข้อ1นะคะ ข้อ1ก็จะมี ตัวเลือกก็คือกอไก่กับขอไข่ใช่ไหมคะ กอไก่คือท่อลำเลียงน้ำหรือไซเลม ขอไข่ก็คือท่อลำเลียงอาหารหรือโฟลเอมนะคะ ดูค่ะว่าที่กรอบข้อแต่ละข้อนี้จะมีเส้นออกมาใช่ไหมคะ นักเรียนก็ดูว่าเส้นนี้มันชี้ไปที่จุดใดในภาพ อย่างข้อหนึ่งนี้คือชี้ไปที่กลุ่มท่อที่อยู่ด้านนอกนะคะ เป็นกลุ่มท่อเล็กๆเรียงกันจนทำให้เรามองเห็นเป็นสีดำเลยเนี่ยค่ะ นั่นก็คือกลุ่มท่อลำเลียงอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ2นักเรียนดูข้อ2ข้อ2นักเรียนว่าอะไรคะ ชี้ไปตรงกลุ่มท่อที่อยู่ซีกด้านในค่ะ ไข่ซีกด้านในเนี่ยนะคะ นักเรียนจะ เลือกคำตอบนะคะยังไงดี 1 ข้อเนี่ยขีดถูกได้แค่ใน 1 ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ขีด 2 ช่องไม่ได้นะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเป็นกอไก่หรือขอไข่นะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ให้ รอบคอบนะคะ ตั้งใจทำนะคะ เพราะว่าครูจะเก็บคะแนนด้วยนะคะ ใบงานรอบนี้นะ ขอให้ทุกคนตั้งใจนะคะ ค่ะ แล้วก็ ติดตามชมนะคะ ใน EP 3 คือหน้าที่ของใบพืชต่อนะคะ ในคลิปนี้คุณครูขอสวัสดีค่ะ